เวรัญชพราหมณ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ไหว้ใคร คราวหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ร่มไม้สะเดาในบริเวณเมืองเวรัญชรา พร้อมด้วยพระสงฆ์ประมาณห้าร้อยรูป ต่อมาพราหมณ์ผู้เป็นใหญ่ในเมืองนั้นชื่อเวรัญชะ ได้ยินชาวเมืองเล่าลือถึงคุณงามความดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตัดสินใจไปเฝ้าพระองค์ เวรัญชพราหมณ์ได้กราบทูลถามความสงสัยต่อพระบรมศาสดาว่า ที่มีคนพูดกันว่าพระบรมศาสดาไม่ลุกขึ้นยืน รับไม่ไหว้ ไม่เชื้อเชิญพราหมณ์ผู้สูงอายุให้นั่งจริงหรือไม่ พระบรมศาสดาทรงยอมรับว่าจริง เพราะว่าไม่มีใครในโลกที่พระองค์ควรจะไหว้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบพระองค์เหมือนลูกไก่ตัวแรก ที่ใช้จะงอยปากและปลายเล็บกระเทาะเพื่อไข่ออกมาได้ก่อนตัวอื่นๆ จึงควรได้รับเกียรติให้เป็นพี่ ทรงเล่าต่อไปว่าขณะที่คนส่วนมากยังถูกเปลือกไข่คืออวิชชาหุ้มห่อไว้ พระองค์ได้ทำลายอวิชชาจนได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยม การตรัสรู้ของพระองค์เริ่มด้วยมีสติตั้งมั่น กายสงบจิตตั้งมั่นมีอารมณ์เป็นหนึ่ง แล้วบรรลุถึงฌานที่หนึ่ง ฌานที่สอง ฌานที่สาม และฌานที่สี่ตามลำดับ ต่อจากนั้นก็ทรงได้ฌานที่ทำให้พระองค์สามารถระลึกชาติก่อนของพระองค์ได้นับแสนนับล้านชาติ ในยามที่สอง ทรงเห็นการตายการเกิดของสัตว์ทั้งหลาย เกิดดีบ้างเลวบ้างตามกรรมของตน ในยามที่สาม ทรงรู้แจ้งทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์และทางดับทุกข์ ทรงรู้จักกิเลสหมักหมมในจิตคือ กามาสวะ กิเลสหมักหมมในกาม ภวาสวะ กิเลสหมักหมมในภพ และอวิชชาสวะ กิเลสหมักหมม คือ ความมืดบอดแห่งจิต ทรงรู้เหตุให้เกิด อาสวะ ความดับอาสวะ และทางปฏิบัติเพื่อดับอาสวะ จนจิตหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวรัญชพราหมณ์ก็เกิดความเลื่อมใส ประกาศตนเป็นพุทธมกะ ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ แล้วทูลอาราธนา แล้วทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งสงฆ์ให้อยู่จำพรรษาที่เมืองเวรัญชรา